สวัสดีครับพบกับDDกันอีกแล้วนะครับผมDDเจ้าเก่าเช่นเคยครับเราจะมาเล่น Garena Free Fire กันนะครับผม นี่ครับคือตัวของผมนี่ผมจะเอา
ใช้เลือกตัวนี้
นี่ผมหายไข้เมื่อวานนี้นะครับ และผมจะมา เพิ่งได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาแนะนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ นี่ครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่เก่งที่สุดมาก แต่ของผมได้ตัวแมวน้อยตัวนี้ครับ แล้วผมจะให้มันกินอาหารก่อน โอ้30เพชรเลยเหรอ ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ ก็พาไปด้วยกันนะ ก็แมวน้อยจ๋า
ชี้ เต้นเต้น
มันจะมีเราจะเลือกโหมดเป็น4 ไม่ 4ตายแล้วเกิดครับผมโอ้ยโอ้ย team deathmatch ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เอาแชร์ประมาณ15คนได้ครับ ไม่ขอถ้าเลย15คนก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม เนี่ย นี่ครับในเริ่มเกม นี่เริ่มเกมผมจะใช้เป็นปืนอันนี้ แล้วก็ปืนที่เท่ที่สุดในเกม และผมจะใช้เป็น ไอ้ดอกหนึ่งลูกแล้วกัน เป็นสี่เป็นสี่ deathmatch มานี้ สายบวกครับสายบวกพร้อมคิว อ้าวอันนี้มันยืนนอนตายอะไรแถวนี้นะยังไม่เริ่มเกมเลยก็ตายแล้วไปครับผมจะบวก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 แล้วนะ โหดมา โอ้ยเอ้ยเอ้า มีภาพCG โอ้โห ทำไมทีมผมไม่สายเติมอ่ะ เฮ้ยทีมผมสายเติมเหรอ ทีมผมสายเติมจริงด้วยเพื่อนๆ ผมเป็นสายฟรีนะครับจริง ไม่ใช่สายเติมนะ อาจจะไม่ใช่สายเติมนะคะเพื่อนๆ อาจจะไม่ใช่สายเติมสายเติมตรงหน้า
บ๊ายบาย
ตรงหน้า ตรงหน้า โอ้ แตกไปหนึ่งกอครับผมตัวนี้ ตอนนี้คือรบกวนกับเสียงเพื่อนผมด้วยนะครับ เพื่อนผมเพิ่งมา
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ
ตอน Free Fire
ตรงไหนอ่ะ
เสียงเพื่อน
ไฟ
โอ้โห ตอนนี้ โอ้ยังไม่ได้ฆ่าไก่สักกะ ยังไม่ได้ฆ่าไก่สักคนหนึ่งเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สายเติมเหรอ เก๋าเหรอโดนหัว headshot ไปหน่อย30บาน เอ้ยศัตรูหรือเปล่าวะ ตอนนี้กลางไอ้ดอกอยู่ตรงหน้าบ้าน กลางไอ้ดอก กลางไอ้ดอก อยู่ตรงหน้าบ้านจะเอ๋ไม่ได้มองอะไรบาทราบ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  ตอนนี้อยู่ในเขาวงกตรถรางรถเราจะขับผมแต่อยู่ในเขาดูดาวนะ โอ้ยมีคนสั่งไอ้ดอกลงมานะ โอ้ยอันตรายอันตรายเอาแนวนี้นะ ผมขอไปเก็บ airdrop ก่อนนะ ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ โอ้ เย็ดเย็ดเย็ดได้ปืนเทพเว้ยทุกคน ผมจะได้ยิงไก่แล้ว โอ้ อย่างเทพเลยเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมวิ่งได้แล้วนะรู้ไหมเพื่อนๆ โอ้ยสายเก๋า โอ้ข้างหน้าบ้านโอ้ยผมไก่ แล้วก็เติมทันทีสั่งซ้ำแม่งเลย อันนี้ขออภัยกับคำหยาบด้วย สายเติมต้องเป็นแบบนี้แหละสายเติมต้องเป็นแบบนี้แหละ ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่ง ลุกนั่งเหมือนทหารหน่อย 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 บ้าพยายามไม่หน่อยโอ้ยมันโหดเกินทุกคน เนี่ยผมเอาไปเขาของที่ airdrop ก่อนนะ ผมยังตอนนี้ผมยังไม่ใช้ airdrop นะครับผมยังไม่ใช้ airdrop นะครับ ข้างหน้าผมหนึ่งตัว ข้างหน้า30อีกตัวกัน มันเก๋าอยู่ข้างหน้า จะไปอ้อย ขอโทษนะครับแมลงสาบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีกันสามคนเลยมีกันสามคนเลยโอ้ย ผมแตกแล้ว มีเสียงน้องผมขออภัยด้วย สายส้มยิงดักอยู่ตรงนี้ สายส้มยิงดักอยู่ตรงนี้ สายส้มยิงดักอยู่ตรงนี้นะผม ขอโทษกับเสียงด้วยนะครับ สายส้มยิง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 นะ สายส้มยิง รอให้มันมานะครับเพื่อนๆฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามว่ามันบินมาจากไหน ฉันจึงตอบว่าโอ้ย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 เจ็บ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 กลางไอ้ดอกแม่งเลย ตุ่ม เอ้า ยังไม่กลางไอ้ดอกเลยเพื่อนๆผมกากมาก ผมขอฆ่าตัวเหอะ ขอฆ่าตัว ค่าตัว3 ล้านอะ ผมมีตัวอุ้ย ขอโทษด้วยนะครับไม่อยากพูด มันใช้โปรหรือเปล่านะ รู้สึกเหมือนใช้โปรนะเดี๋ยวจัดการโปรเลย โปรปั๊มยานะ ไปองไหม ฉันจึงตอบว่าไม่คมเท่าไหร่ โอ้ยโอ้ยมันอยู่ข้างหน้าฉันเลย อันนี้จะผิดลิขสิทธิ์นะ เอ้า อะไรอ่ะ ตัวไร ตัวไร ตัวไรตัวไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยมันโอ้โหมาอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่เกรงใจใครเลย อ้าวไอ้ดอกหมดแล้วสั่งไอ้ดอกมาเพื่ออะไรวะ มาสั่งไอ้ดอกมาเพื่ออะไรล่ะสั่งไอ้ดอกมาเพื่ออะไรล่ะสั่งไอ้ดอก กระโดดยิงไปโอ้ยสองตัวไอ้แวง เห็นกรอกขนม มีสองตัว ถ้าเพื่อนยังไม่กินข้าวขออภัยด้วยครับ ยังหิวยังหิว ต่อสาม ทีมกูกากแน่ เฮ้ยเฮ้ยโปร มันรู้สึกจะใช้โปรนะ2 2 2ก็ตัดแม่งเลย ตัดแม่ง double kill เลยโอ้ย โอ้ยจะใช้โปรเนี่ย มาดิ ผมขอฆ่าสักตัวเหอะ นะขอลองนะ อันนี้ผมจะเล่นจริงละ สลับปืน กูจะไม่มีทางชนะผม เฮ้ย CGGG เฮ้ย ปลอมเปล่าปลอมเปล่า CG อ่ะ CG เฮ้ยนี่มัน CGG วะเนี่ย ตัวสัญลักษณ์ CG เพื่อนๆได้มองมั้ย กูเห็นดาราแล้วกูอยากฆ่า ใส่เติมเหรอใส่เติมโอ้ เฮ้ยโป เพื่อนๆเอ้าจะใช้โปเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะ มึงตายกูแน่
ไอ้ที่เป็นรอยเท้าสัตว์
ไอ้โป มันเป็นท่าเต้น นี่เลยละไก่นี่ผมชอบผมชอบผมชอบโอ้ย วิ่งเร็วจัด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  วิ่งเร็วจัด เติมเลือด โอ้ยเลือดมันอยู่ไหนมาเนี่ย ผมเล่นกากมากเลย หอดูดาวนี่เดือนที่สุดในเกมนะสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ข้างหน้าผม ผมต้อง ว้าว CGG จัดไปสองเพื่อน โกงโกงเอ้า ก็คิดจะโกงอยู่เลย โกงอยู่เลยโกงเหรอสายโกง สายโกงไม่ต้องเจอแบบนี้ double ไปแล้วเนี่ยกูเนี่ย ดูจะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋ เอ้ โปเหรอ กระโปกไงโปแปลว่ากระโปก โปแปลว่ากระโปกนะเพื่อนๆรู้ไหมโปแปลว่ากระเปลือกอ่ะ อุ้ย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  ไอ้ นี่โปโกงตกลง ตกลงเลยตกลงเลย bye bye เพื่อนโกง โป bye bye นะ โดนแฮ็กเกม สุดยอด ตอนนี้ขอโทษกับเสียงประตูที่มันอยู่หน้าบ้าน อุ้ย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 เอ้า โปหมดเลย โอ้มาเลย โอ้มาเลยปะเนี่ยอุ้ยสลับปืนด้ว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 ย สลับปืน โอ้ย เก๋าไม่เก๋าเกาหล่อไม่จ่าย เก๋าโอ้ย โอ้ย
ผมแพ้
โอ้เสียคลิปนี้มากเลย
ไม่อยากเล่น
ผมขอเสียแค่นี้ อ้าวโอ้ ทีมก็มาดิครับกวนตีนมาก ผมได้เงินฟรีตรงไหนเนี่ย โอ้ยขอจบคลิปนี้กันเท่านี้นะบ๊ายบาย